สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอก
หนูนั่ง เออนั่งนั่ง
ตอนนี้นะคะพ่อนิ่มก็กำลังจะเอาหัวอาหารนะคะของพี่ทิพย์ที่ให้มาเมื่อวานจะให้น้องๆกินนะคะอ่ะ
เอาไว้
เดี๋ยว
นั่ง นั่งสิ เออ น้อยน้อยน้อย
เร็วเร็วค่ะจะกินอันไหนนี่อันนี้ให้ อันนี้ไว้นู่นนู่นไว้ตัวนู้น
ไว้พี่ ไว้ไว้ ไว้
อันนี้เอาเดี๋ยวพ่อมาตัวนี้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 
นี่นี่นี่
มาอันนี้นี่อันใหญ่ๆนี่ไปเอามาไอ้นั่นนะ อันนี้พ่อจะกินคนเดียวเพราะว่าแย่งเพื่อนนะคะก็เลยต้องแยกไว้ให้น้อง
เอามากินได้วันนี้ครับ
โอ้ไม่กินเนาะวันนี้ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา อย่าแย่ง นี่ของหนูก็มีฝั่งนี้เร็วๆมาลูกมากินฝั่งนี้แล้วนี่ไม่มีเพื่อนกินแล้วนี่ อ้าวยืนมองเขาแล้วพ่อนิ่ม นี่ของหนูอยู่ในชั้นชามแดงนี่ กินด้วยกัน ออเดิร์ฟ เดินไปแล้วพ่อนิ่ม ไปทำไมพี่หวายเขานั่นนะ
ไปกดพี่ไว้พวก
ไปดูเครื่องอะไรทำงานอยู่นะ
ฮะ
ไม่ได้เปิดนะเสียงมันดังนะเสียบไว้เฉยๆมันยังวุ่งๆอยู่
มันกระทอดปลั๊ก มันจะเป็นอะไรก็เป็น
เพิ่งได้ยินเมื่อกี้นี่ล่ะนึกว่าเพิ่งใครเปิดน้ำ
เพิ่นอาบแล้วก็เสียบเมื่อคืน มันผิวมันมันนั่น
ไม่ได้ผิว เหมือนมันทำงานตอนที่เราเปิดน้ำนั่นแหละ นี่ เริ่มแล้วค่ะ FC เพื่อนได้กินบ่อยเข้าบ่อยเข้านะคะนี่ เดี๋ยวแดดก็ออกแล้วลูก เดี๋ยววันนี้จะซักเสื้อผ้าตัวใหญ่ๆให้ ลูกชายไม่ได้ซักให้นะคะ FC ก็เลย ยังไม่ได้ใส่ให้น้องนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้ก่อนเดี๋ยวไปหาดูไอ้ตัวเดิมๆที่ตัวใหญ่ๆตัวไอ้ที่ไอ้ใหม่ๆนะมันจะได้ครึ่งตัวค่ะ FC ได้เฉพาะตรงไอ้ข้างหลังมาหาขา เล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว เล่นแล้วเล่นแล้ว อ่ะกินลูก ดูขนน่ะ ดูขน เปื้อนหมดมีแต่หญ้ามีแต่อะไร เออนั่นแหละนั่นแหละเอ้ยน่ารักเชียว ตุ้งมุง นั่นแดดออกแล้วลูกแดดออกแล้ว สนุกกันเลยคราวนี้ อ้าวพี่หวาย พี่หวาย แดดอ่อนๆแล้วค่ะทุกคน โอ้ยโอ้ยมาตีลังกาใกล้เลยโอ้ยโอ้ยจะเอากี่ตลบคะ จะเอากี่ตลบเนี่ย มีเงินโอ้ยติดหมดแล้วลูก โอ้กระดิ่งแทบจะไม่เห็นสีชมพูแล้วนะนี่ กระดิ่งแทบจะไม่เห็นสีชมพูแล้ว แดดมาแล้วค่ะ เดี๋ยวพาสี่แสบฝิงแดดสักหน่อย ค่ะมาดูยายสมรก่อน ว่ายังไงเรียบร้อยหรือยัง ไม่เอาลูกไม่เมียวไม่เมียว ใส่ละคุณยาย
นี่เข้ามา กำลังงาม งามบ่นี่
กำลังงาม
กำลังสิงามกำลังจะแต่งหน้าเด้อที่นอนมาได้เก็บเด้อจ้ะ
เออบ่เป็นหยังเดี๋ยวค่อยเก็บ
นี่ นี่งามบ่
โอ้ซ้อนสองแบบนี้บ่
จ้า
โอ้เอาซ้อน
มันจัง หลายสั่นมันจังบ่หนาวว่าได้แต่งหน้า นอนสบายสบายหลับเป็นตายเลย
เหรอ
นอนแบบ
หลับไหมอุ่นไหม
หลับสิอุ่นเฮ้ยเปิดจะเปิดพัดลมเปิดหนาวตายพอดี นอนแบบสบายมาก
เดี๋ยว
เสื้อเป็น
จะไปแต่งตัวเลยเดี๋ยวค่อยเก็บเอง
ไม่กำลังจะมัดเสื้อก่อนไง
เออนั่นแหละ
จะแต่งหน้า
แต่งหน้าแต่งตาเลย
สวยสวย ค่อยกำลัง
แล้วจะไปไหนต่อเก็บผักหวานบ่นี่
ไปบ้านแม่บุญถิน เดี๋ยวเราไปแม่บ้านแม่บุญถินกัน เดี๋ยวยายเก็บเอง
มันเป็นหยังค่อยเก็บก็ได้ยายแต่งตัวเลย
ค่อยจะแต่งหน้าค่อยหลายสีเด้อวันนี้ค่อยจะเอาสีสีห้าสีในตัวนี้
เอ้ย
เมื่อกี้ว่าลง
หืมเมื่อกี้ว่าไง
เพราะว่าค่อยถ่ายอัพคลิปแม่ออฟแล้วมันอยู่ไหน
อืม
อำเภออะไรนะที่โรงแรมที่เรานอน
โรงแรมที่เรานอนก็อำเภอ ไม่ใช่อำเภออันนั้นบอกอำเภอพิสัยบอก
โพนพิสัยบอก
อำเภออะไรไม่รู้ค่อย
โพนพิสัยโพนพิสัยเออ
มันเป็นแม่นอยู่บอกอำเภอโพนพิสัย
อำเภอโพนพิสัย นะแมนแมน
แม่นอยู่บ่ล่ะ
ค่อยไปใส่ผิดค่อยใส่โซ่พิสัยฮะ
ค่อยก็โค้มไปได้ค่อยก็บ่จักคือกัน
อำเภอโพนพิสัยถูกแล้ว ค่อยไปใส่โซ่พิสัยมันไม่ถูก อำเภอโพนพิสัยถูกแล้ว มาเดินตลาดโพนพิสัย นี่ไงยายกำลังลงคลิป โซ่พิสัยมันผิดอำเภอโซ่พิสัยไปผิดอันนี้โซ่พิสัย ค่อยถ่ายกับเจ้าน่ะนะค่อยกำลัง ไปตัดต่ออยู่ใส่เจ้าห้าได้อัพอยู่บ่ เออห้าได้อัพบ่ มันต้องโหลดเอาหรือว่าจังใดเนี่ย
หืม
เพราะว่าค่อยกดเอาเลยเด้
กดแบบไหนอีก
มันอยู่ใส่ไม่คลิปที่เราถ่ายกันเมื่อคืนน่ะแม่
หืม
คลิปที่ถ่ายกันเมื่อคืน
โอ้ที่เรานั่งอยู่กันนะบอกคุยกันนะบอก
ที่ไลฟ์สดนั่นนะคอยจะมาตัดคลิป
โอ้ คือเฮ็ดเป็นพระเจ้า
ค่อยจะมาทำคลิป อยากจะมาทำคลิป
โอ้มันกว้างเห็นว่าผ้านี่กันเนาะ
อุ่นดีเด้อคอยจะไปหาซื้ออยู่เด้อ
ซักไม่ได้เลย
ค่อยจะไปหาซื้อเอาอยู่เด้อ
ไปซื้อรวดพื้นละหา600-700
เพราะว่า มันซักง่ายดีกว่าผ้านวมผ้านวมมันซักมันแห้งยาก ใช่ไหม
อืม
กดเอาแล้ว
แล้วก็จะเอาไปซักอยู่วันนี้
กดเอาแล้ว มันจะวิ่งไปเอง
อ๋อเป็นเห็นเนาะเดี๋ยวจะได้เรียนกับยายสมรนะ FC
<laughs> เดี๋ยวยายจะแต่งหน้า
เอาแต่งดูสิ
นี่ดู
โอ้ย
สวยหรือยังอ๋อไม่เปิดไฟมันมืดน่ะ
อ๋อเขาไม่เปิดเอาเนาะนี่สวิตช์มันก็มี
เออนี่ FC คอยจะไม่แต่งหน้าคอยยังไม่สวยเลยนะสวยแต่เสื้อผ้าวันนี้ค่อยเป็นสาวดอย
จะไปเก็บผักบ่
จะไปเก็บผักก็ไปเป็นคนดอย จะไปเป็นสาวดอย
นี่แหละเนาะเขาว่า จากผู้เฒ่ากลายเป็นเด็กน้อย
เป็นเด็กน้อย เด็กน้อยเหลือน้อย
โอ้
โอ้
ย
ยคนเบิ่งต่างหากคนแล้ว
สุดยอดเลยแหละพี่น้องเอ้ย
ยคลิปข่อยก็บ่ปังพี่น้องเอ้ย
มันก็บ่ปังแล้วมันปังกว่าเจ้าแล้วล่ะเดี๋ยวนี้นะไปหาทายแถวบ้านให้สิปังแห้ง
แต่มันดีกว่าที่อยู่บ้านนอกอะ
อ้าวเราก็บ้านนอกได้กกอกก็
ไม่หมายถึงว่าอยู่บ้านยายนะ
อืม
อยู่สุรินทร์ อยู่สุรินทร์มาได้แบบนี้เด้อ
เอออ้าวแต่งตัว
สามมือทำไปก็บ่ทันมีคนเบิ่ง
กว่าจะแต่งตัวได้ก็เกือบเที่ยงพุ่นละพี่น้องเนาะยาย
เอ๊ะเดี๋ยว
ข้าวเดียวป่ะยาย
จ้ะ
โอ้
ปากแห้งแล้วล่ะ
เดี๋ยวจะให้ไอ้ปานโทรถามแม่เจ้ยอยู่บ้านหรือเปล่า
เออถามโทรถาม
เจ้าไปถามสาวปานเด้อคอยบ่มีเบอร์ยายเจ้ยได้
ไปย่างไปเอาบ่ได้คลิปหนึ่งพอดี
ไปถามตอนนี้สาวปานน่าจะขายยางอยู่มั้ง
ขายยางอยู่ไหน
นี่
โอ้ ทำไมเขามีลานมันอยู่ตรงนู้นเหรอ
ก็นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
เขามี